ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค
ครบยัง
วันนี้ไปตามความฝัน
เอาอย่างนี้เด้อ
มี
ชุดละห้าทั้งหมดเก้า
คนมีเซนส์นะครับหลวงปู่ฝันไปเข้าฝันนะครับให้ทำว่าวนะครับ
เอ้ยทั้งหมดแปดชุด เออ
นะมี
สี่สิบชุด
ให้ทำว่าวให้ครบ 25 ดวงนะครับ
นับเลยสี่สิบชุดเลยขนาดนั้นแหละ
นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาตามความฝันนะครับ ฝันว่าหลวงปู่ไปหาเนาะ
จ้า
ครับไปทำว่าวให้ครบเท่าไหร่นะ
ยี่ห้าดวงค่ะ
25 ดวงนะครับนี่กำลังขมักเขม้นทำว่าวอยู่เลยนะครับนี่
คนเย็บว่าวในตำนานตะสวงเกิดพศสิบเก้า
อืม
พศสิบเก้าอีก
พศ
สมัยตะสวงมีชีวิตอยู่ใช้ใคร
พศสิบเก้าอีก
ฝันฝันว่ายังไงครับผม
ทำงาน
ฝันว่าหลวงปู่ไปหาที่บ้านนะคะ
จ้ะ
นิมิตเห็นว่าหลวงปู่บอกว่าทำว่าวให้ครบยี่ห้าดวงให้ถวายท่านท่านจะให้โชคใหญ่
จ้า
อืม
สาธุมีขนลุกเลย
สาธุ
ขนลุกเลยอ่ะ
ท่านจะให้โชคก้อนใหญ่
ใครที่เข้ามาแล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุนะคะ
ท่านท่านบอกว่า เธอไอ้ละออเธอไอ้เจียตังยิงโอ้ยท่านคนเขมรนะ
อ๋อ
จ้า
จ้าทำให้สวยทำให้ดีให้ ให้ท่านเดี๋ยวท่านจะให้เอง
อืม
เนี่ยคนลุกเลยบอกบอกหนูเป็นคนไปนิมนต์ที่โรงพยาบาลบัวเชษฐ์วิญญาณท่านจะออกจากห้องฉุกเฉิน
โอ้ จ้า
อืม
อืม
พอติดตามขนลุกทองคืนมานอนฝันเลยท่านไปหาถึงบ้านเลย
จ้า
บอกให้เราเย็บเป้าถวายให้ครบยี่ห้าดวงถ้าไม่ดีถ้าไม่สวยแล้วท่านให้โชคใหญ่
จ้า
อืม
เนี่ยเนี่ยถึงมาทำให้ถวายให้ครบ
ครับ
โอ
พี่
้
ไม่รู้ท่านจะให้อะไรเรานั่น
แต่ตอนที่ฝันนี่คือวันไหน
วันคืนที่สิบ
คืนที่สิบของ
คืนที่สิบ
คืนวันที่สิบตอนเช้าเป็นนิมนต์คืนที่สิบกลับบ้านไปฝันคืนนั้นเลย
นานหรือยังคะวันที่สิบเนี่ยเนี่ยวันที่สิบ
วันที่สิบเนี่ยเพิ่งไปครบรอบนี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
ไม่กี่วันเองเนาะ
ไม่กี่วันเพราะว่านิมนต์
ผ่านมาห้าวันแล้ว
เป็น จ้าก็เลยว่าท่านจะให้โชคก้อนใหญ่ก็เลยมาทำถวายให้เสร็จ
โอ้ พิมพ์มาสาธุนะคะ
ยิ้มห้าดวง
ยี่ห้าดวงให้ครบ
สาธุนะคะ
ยิ้มห้าดวง
ยี่ห้าดวงค่ะ
ก็ขออนุโมทนากับพี่ด้วยพี่ชื่ออะไรนะ
คนพันเบาะทองค่ะ
อ่าพรพันเพราะทอง
อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
สี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
สี่สิบเจ็ดปี
สี่สิบเจ็ดโอ้อายุหรือเปล่าเนาะ
อืม
หลวงปู่ไปเข้า
ไปหาถึงบ้านด้วยค่ะ
ท่านว่ายังไงนะ
ท่านไปนั่งอยู่ก็ท่านก็บอกว่าทำว่าวถวายให้ให้ให้ทำให้เย็บว่าวถวายให้ครบยี่ห้าดวงถวายท่านแล้วท่านจะให้โชคก้อนใหญ่ท่านบอกนี่จะช่วยลูกหลาน ให้หลุดพ้นพอพอหนูอธิษฐานท่านไปหน้าโรงพยาบาลโบเชษนะคะ ว่าหลวงปู่เอ้ยลูกหลานหนี้สินเยอะเนาะก็บอกว่าขอให้มีอภินิหารบ้างเนาะ
จ้า
ท่านคืนนิมิตเห็นท่านเลยท่านมานั่งในที่นั่งในบ้านเราเลยอะพี่
จ้า
เลขที่หนูมันออกหรือเปล่าเนาะ
บ้านเลข
ใน
เลขที่อะไร
ที่อะไร
บ้าน
ใช่นั่งในบ้านเลยเลขที่สองหกแปด
สองหก
เล่าเรื่อง
สองหกแปด
สองหกแปด
นั่นเลย
เล่าเรื่องถวายว่าวที่
พศ
นั่น
เพชรบูรณ์สิบหกดวง
อ๋อ
ออกหกหนึ่ง
สองหกแปด
ใช่
ถวายต้นมะขามสิบห้าดวงออกห้าหนึ่ง
เคย เคยถวายมาแล้ว
ถวายมาแล้วค่ะ ไปทำถวายที่เพชรบูรณ์ก็ออกหกหนึ่งเลย คนถูกกันทั้งหมู่บ้านเลย
แต่ถวายที่วัดสูงยังไม่เสร็จไม่รู้จะออกตัวไหน
บอก
เนี่ยวัดสนยังไม่เสร็จ
ถึงว่าลุงถึงให้นับเสาสองไง
ตอน
น่า
สรุป
นั่นเลยค่ะ
อืมไม่น่าถึงให้นับเสา
อืม
แต่ถ้าว่าตกมาอย่างนี้นี่จะเป็นตัวไหนนะ ถ้าตีเป็นไหม
ถ้าเป็นถ้าตีเป็น
หนูถ้าหนูเป็นหนูถ้าหนูตีก็หกหนึ่งนั่นแหละหก
หกหนึ่งเลยบ่
ตีเป็นหกหนึ่ง
หกหนึ่งหกตัวเดียวนะ
โอ
ตัวเดียวห้กหนึ่งเลย ตีหกหนึ่ง
หกตกไง หก
ตก
ตกก็หกไง
ตก
ตกมาหนึ่งเอาหกตกหนึ่ง
หกหนึ่งไงตกหนึ่ง
หกก็ตกไง
อ๋อ ว่าวตก
ถ้าภาษาเขาตี
เออ อันนี้มันเป็น
แต่คือ
แต่ท่าน
เป็น
ที่แน่ๆ
ให้
ดวงเนาะถ้าท่านให้เนาะ
เขาน่าจะยี่ห้า
หกหนึ่งหรือเก้าหนึ่งก็ได้
อันนี้ก็เป็น
ไม่อันนี้พอโสคนเย็บว่าวนะหนึ่งเก้าเพราะว่าท่าน
ใช่ไหม
เอ้า
หนึ่ง
ไปหา
เอ้าหนึ่ง
เก้า
โอ้หนึ่งเก้าอีก
เก้า
พศหนึ่งเก้า
ว่าวตกลงมาเมื่อกี้สิบ
ว่าวตกหนึ่งเก้า
ใช่
ดวง
ก็ไม่แน่มันพลิกใช่
ลดเหลือเก้า
เออ
นี่แหละ
ก็
อาจจะพลิกเป็นเก้า
หกกับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
เก้า
เก้า
ใช่
ใช่ อาจจะพลิก
เออนี่
แต่คนพูดคนเยอะมากเป็นพศสิบเก้าอีก
ก็ได้ นี่เห็นไหม
เอ้า
พศสิบเก้า
สิบเก้าอีก
พศสิบเก้าเห็นไหมมัน
เอ้า
แล้วท่านไปหาถึงบ้าน
แปลกไหม
มันวนเห็นไหม
นี่ก็ยังคิดว่ามัน
แล้วเยอะมากเกือบร้อยดวงแล้วนะนี่
และอยู่ๆเขาก็มาเรามา
จ้า
ใช่
เขาว่าวตก
อืม
ใช่
แล้วเขาก็มา
ใช่
อ่าว่าวตกเขา
อะไรจะบังเอิญ
เราก็
เจ้าของ
ขนาดนี้
มาบาง
เจ้าของว่าวก็มา
แสดงว่าเราพวกเราก็ลูกหลานหลวงปู่สวงเนี่ยแหละ
อืม
อ่าสาธุสาธุ
ใช่ เขาก็ดึงดึงเรามาใช่ไหม
ดึงเรามา
ให้ปังปัง
ขนาดเราจะกลับ
สิบหกมันเอาสิบเก้าเหรอตาย
อืม
ขนาดเราหลงทางเนาะ
อืม
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ใหม่ค่ะ ไปที่ไหนนะคะโรงพยาบาลเล่าใหม่นิดนึง
อ๋อ วันวันที่สิบช่วงเช้าไปที่โรงพยาบาลบัวเชษฐ์ค่ะ
อืม
ไปนิมนต์ดวงวิญญาณหลวงปู่ออกจากห้องฉุกเฉิน เพราะหลวงปู่ละสังขารมา 24 ปีไม่มีลูกหลานคนไหนทำได้เนอะอาจารย์ก็เลยพาไปนิมนต์ดวงวิญญาณหลวงปู่ออกจากโรงพยาบาลบัวเชษฐ์ค่ะ
อืม
โอ้ไม่ได้มือตาเอาอยู่เลย
ทีนี้พอกลางคืนตกกลางคืนมาท่านก็
เอากี่กัดใส่เอา
มาเข้านิมิตให้เราเห็นว่า
เอากี่เถื่อโคม
ให้ลูกหลานเย็บว่าวถวายให้ครบยี่ห้าดวง ท่านจะให้โชคก้อนใหญ่ ท่านก็บอกอย่างนี้
อ่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นในในหรือเปล่ายี่ห้าดวง
อืม
นี่แหละถึงว่า ไม่รู้ว่าท่านมาบอกอย่างนี้เนาะเราก็ในความฝันแล้วก็เล่าให้อาจารย์ฟังอยู่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าดวง
พระอาจารย์ก็ว่าโอ้
ยี่ห้าดวง
ท่านต้องให้ปริศนาไอ้ให้ให้นัยยะอะไรเราต้องคิดเอาเองเขาอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเนาะทำตามที่ฝันแล้วก็ทำมาทำถวายให้ครบถ้าท่านเมตตาท่านก็ให้ลูกหลาน
ครับ
ตอนนั้นที่ว่าถวายสิบหกดวง
ที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อันนั้นมาเข้าฝันไหมคะ
ไม่ไม่ได้เข้าฝันอันนั้นคือออกเลย ไปถวายทำไม่ดีเสร็จวันนั้นที่ไปถวายที่จบกก็ออกหกหนึ่งเลยคนถูกข้างหมู่บ้านเลยค่ะพี่
อืม
และครั้งนี้คือยี่สิบห้า
อืมเราอธิษฐานจากนี่คือจัดไปนิมนต์หน้าโรงพยาบาลประเทศก่อนเนาะที่ที่เราจะไปเพชรบูรณ์ต้องเป็นนิมนต์บอกท่านเป็นดวงวิญญาณท่านตรงนั้นก่อน ขอให้ลูกหลานไป ให้ให้มีโชคมีลาภเด้อลูกหลานหลานไปถวายไกลด้วยเนาะไปก็ค่าน้ำมันเองอะไรเองพากันไปเนาะถวายเจ้าของกระท่อมถูกห้าร้อยบาท
อืม โอ้โหกระท่อม
อืม
ค่ะเจ้าของท้องเป็นตำรวจก็ถูกห้าร้อยบาท
ออกมาถึงนานจำรีบจำซ้อมเลยนะ
ถูกหกหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าว่าสิบหกดวงเนี่ยพิธีหารของหลวงปู่
อืม
ก็คือไม่ต้องตียากหรอก
ค่ะ ไม่ต้องตียากค่ะ
อันนี้ยี่ห้า ตอนนั้นสิบหก
ใช่เนี่ยถ้า
ถูกไหม
ใช่ไม่ต้องตีอะเพราะว่าเกมมาบอกว่าให้ทำยี่สิบห้าดวงเนาะ
ถ้าท่านให้เนาะ
แต่ว่า
ยี่สิบห้าดวง
อันนี้ขึ้นแล้วเท่าไหร่นะกี่ดวงนะสิบดวง
สิบดวงค่ะพรุ่งนี้อีกเก้าค่ะ
อยู่ๆก็ ตกมาดวงหนึ่ง
ใช่
ก็ตีเป็นเลขง่ายๆเลยเลขอะไรนะ
ขึ้นแล้วสิบพรุ่งนี้อีกเก้าก็เป็นสิบเก้า
สิบเก้าตกมาหนึ่งก็เป็นเหมือนเดิมเลย
เมื่อเดิม
เหมือนเดิม
ก็ยังอยู่ที่หกหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่ดี
หกหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิม
แล้วก็สองห้า
อืม
ชอบไหมเลขนี้
ชอบหนึ่งเก้าค่ะ
ชอบหนึ่งเก้า
เราชอบหนึ่งเก้า
นะ
ชอบหนึ่งเก้า
พอหลวงปู่ไปหาที่บ้านไม่เคยฝันอย่างนี้แล้ว
เกิดไหม
เกิดมา
ไปหาถึงบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนจริงมากท่านใส่ผ้าไตรนั่นแหละ ไปนั่งในบ้านเราก็บอกว่าเอ้ยลูกหลานทำได้ดีเด้อหลวงปู่จะให้โชคทำถวายให้สุดเพราะว่างี้
ท่านพูดภาษาเขมรหรือภาษาไทย
จ้าภาษาเขมรค่ะ
ลอง
เกาทาคนเจ้าเอ้ยเธอแคลงถวายเราเอาเด้อเธอไอเจียเธอไอละอ้อ
อืม
เต็กเต็กเต็กลูกตาโอย
อืม
จ้าเพราะว่าหนูจะเรียกท่านหลวงปู่เนาะเขาก็พูดภาษาเขมรแต่ลูกลูกลูกตาโอยจ้าลูกตาโอย
ตา
อืม
เลยตั้งใจเลยทำถวายเลยเย็บมาเก้าดวงนี่ไปเย็บที่บ้าน ให้หลวงพี่ท่านล่ะวันนี้มนต์มาเมื่อเช้าทำอะไรทุกอย่างต้องมีขันธ์ห้าขันธ์แปดถ้าไม่มีหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มาก ต้องเกี่ยวกับขันธ์ห้าขันธ์แปด
อืม
อ๋อต้องมีขันห้าขันแปดด้วย
ใช่ค่ะ ทำอะไรยกครูทำอะไรทำด้ออะไรนิมนต์อะไรต้องทำขันธ์ห้าขันธ์แปดถวายท่านค่ะ
อืม
แต่เท่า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 ที่หนูทำมาทุกวันนี้นะคะศรัทธาสูงสุดก็คือทำอะไรคือได้ลูกหลานอะไรอธิษฐานอะไร ติดขัดอะไรถ้าทำขันธ์ห้าขันธ์แปดก็จะราบรื่นทุกอย่าง ขอหลวงปู่ได้หมดค่ะ
อืม
จ้ะ
โชคลาภก็ได้
ใช่ค่ะ
การงานก็ได้
ได้ลูกหลานแต่ก่อนยากเจอกับตัวลูกหลานอะเรายากจนเนอะลูกได้ไปเรียนมหาลัยแล้วต้นจิตต้นใจท่านเราทำถวายอานิสงส์บุญแห่งนี้แหละค่ะ ช่วย
ค่ะ
ลูกเรียนมหาลัย
อืม นะครับ อ่ะ
ว่าอันนี้เป็น
พูดไปแล้วก็
นับถือหลวงปู่สวงมานาน
จะน้ำตาจะไหลผมพูดไปแล้วเนี่ย
เนาะสงจริง ๆ มันเป็นเรื่องจริงที่
มันปลื้มเนาะ
ครับปลื้ม
ปลื้มปลื้มใจเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าบุญกุศลที่เราเย็บว่าวถวายและท่านให้เรา
ปลื้มปิตินะคะ จ้ะอืม
ใช่
อืม
ทำด้วยใจบริสุทธิ์เนาะ
ค่ะ
เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำถวาย
อายุเท่าไหร่แล้วค่ะ
สี่สิบเจ็ดนะคะ
สี่เจ็ด
เอ้าสี่เจ็ด
เจ็ด
พศหนึ่งเก้า
อีก
สี่
พศหนึ่งเก้า
พศหนึ่งเก้าสองหนึ่งพศสองหนึ่งใช่ไหมคะ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่อะไรคะ
เลขที่สองหกแปดค่ะ
สองหกแปดเราวนอยู่แต่ตรงนี้แหละ
ปกติจะไม่ชัดขนาดนี้ อันนี้ท่านไปนั่งอย่างนั้น
บันทึกภาพหน่อยครับถวายว่าวในเทศกาลวันครู
ค่ะ
ก็จะถวายว่าวนะครับ ที่ตามฝัน
ครู
อ่ะทุกคนมาดูครับ นี่ก็องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้ว
น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับนี่ไม่มีละ
เออไม่มีอีกแล้วหรอม
นะนะกี่กี่ดวงครับนี่
ทั้งหมดเก้าดวง อีกดวงหนึ่งกำลังเย็บอยู่
เก้าดวง แต่แปลกที่ว่าดวงที่ขึ้นแล้วก็สิบดวงแล้วมาตกอยู่นะหลวงปู่ให้ก่อนเลย มาถึงปุ๊บให้เลยนั่งอยู่ดีๆนะครับ นั่งเหนื่อยๆ <laughs> อยู่ปลิวร่วงลงมาเลยนะครับ
นี่นะคะว่าวนะคะมาถวาย
จะถวายหลวงปู่ ถวายเสร็จจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับ
เหมือนโดนเรียกมาจริง
อ่ะ
เป็นเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นปาฏิหาริย์
อยู่ๆก็หลวงปู่ให้มานะครับ ก็เลยมาได้มานะมาก็มาเจอพอดีเลย มาเจอว่าวตกด้วยนะตกต่อหน้าต่อตาเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
โอ้สวยสวย
ตก นี่
ตั้งใจมาที่นี่จ้ะโดยไม่ได้นัดหมาย
เอาห้อยวัง นี่ จะได้เย็บอันนี้เสร็จนิดหนึ่งถวายวันครูเก้าดวงหนึ่งสองสามสี่
ก็ตอนนั้นมาเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
เก้าดวงครับ
เก้าเหมือนเดิม
เก้าเหมือนเดิม
ตกหนึ่ง
ตกนึง
จะไปไหนพระอาจารย์ พระอาจารย์เห็นเต็มๆเลยนะเมื่อกี้นี้นะ
กลับหัวกลับหางกันแล้วแต่เนาะไม่ว่านะ
เอาพระอาจารย์เห็นบ่ตกเมื่อกี้นี้
เห็น
เออชัดเลยเนาะ
ระวังตกนะใส่สมรูปรอง
อืมอืม
ใครไม่มีเก้าวันที่สิบเจ็ดนี้ตกรถ
ใครไม่มีเก้าตกรถบ่
สาธุไม่มีก้าวตกรถนะคะ
ตกรถ
ไม่มีไม่มีค่าน้ำมันเลยนะถ้าไม่มีเก้าเนี่ย
แต่อย่าไปซื้อหนึ่งหกเด้อให้ซื้อหนึ่งเก้าด้วย
เอากินเข้ามาสาธุ
มันเจ็บใจนะ
คนนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับหนึ่งเก้านะครับ
ไม่ถ้าพี่นหารชุดนี้มา
หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ
เลขเลขว่าวตกเนี่ยสิบดวงตกหนึ่งเนี่ยมันต้องมีความคิด
สิบสิบดวงตกหนึ่งทุกคนนะครับ
นี่แหละตรงนี้แหละ
ตีปริศนาให้ได้สิบดวงตกหนึ่งนะครับ องค์ใหญ่
และเหตุการณ์นี้ตรงกัน ตอนขึ้นว่าวันที่สิบว่าวสิบดวงหักดวงหนึ่งดวงนี้ต้องส้ม
อ๋อ
เหตุการณ์เหมือนกันเลย
นะครับ
จนผมงงอะ
เป็นปริศนาแล้วนะครับทุกคนนะครับ อืมค่ะสาธุสาธุตรงกับความฝันด้วยนะครับ ให้ลูกหลานนะครับ ให้ถวาย25 ดวงนะครับ จะให้โชคลาภนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อเนาะนะครับ สาธุสาธุวัดสนสัทธารามนะครับ ทุกคนเป็นสนก็หลวงปู่สวงท่านก็เคยอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ ถามว่าหลวงปู่สวงอยู่ที่ไหนหลายคนหลายท่านก็ถามแล้วถามอีก วัดหลวงปู่สวงอยู่ที่ไหนนะครับ วัดหลวงปู่สวงก็อยู่ทุกที่นะครับ อยู่ตามกระท่อมบ้างอยู่ในวัดบ้างนะครับ แต่ว่าละสังขารจริงๆ ก็คือละสังขารที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมีหลักฐานและครูบาอาจารย์หลายองค์ก็ยืนยันตรงกันด้วยนะครับ ยืนยันตรงกันด้วยนะครับ คือคือที่วัดเอ้ยที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะครับตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นั่นคือสถานที่ละสังขารหลวงปู่แล้วก็ไอจุดไฟถวายหลวงปู่ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยดับนะครับทุกคน หลวงปู่ก็จะอยู่ที่นั่นนะครับ จิตวิญญาณของท่านจะอยู่ที่นั่นนะครับ และก็หลวงปู่ท่านก็ คือจิตของท่านนะจิตจิตถึงท่านท่านถึงเราที่ใครที่มีจิตถึงหลวงปู่หลวงปู่ก็จะถึงท่านเหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่เด้อนะครับ สาธุสาธุนะครับ
ไม่ต้องตีเยอะงวดที่แล้ว